ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 567 ปะทะเจ้าเขตขั้นเก้าโพรงถ้ำลึกล้ำทั้งสามอยู่เบื้องหน้า ในเมื่อไม่มีหนทางหวนกลับ หลัวเฟิงก็กลายร่างเป็นกระสวยอีกครั้ง ทดสอบเข้าไปในโพรงถ้ำฝั่งซ้าย เอ๊ะ ไม่มีแรงดึงดูด และไม่มีสำเนียงมารที่น่ากลัวด้วย กระสวยที่บินอยู่ในโพรงถ้ำบินรวดเดียวแสนกิโลเมตร ในที่สุดบินไปถึงสุดปลายของโพรงถ้ำแห่งนี้ ด้านหน้าปรากฏทางเชื่อมที่ไปยังด้านนอก38ทาง พร้อมกับเห็นซากศพสามซากอยู่บนพื้น ที่นี่มีคนเคยมาแล้ว ดูเหมือนว่ายังถือว่าปลอดภัย กระสวยกลับคืนเป็นร่างมนุษย์ เพราะคงใช้ร่างกระสวยบินไปเรื่อยๆไม่ได้ ถ้ามีนักรบหรือนักจิตตานุภาพอื่นๆ เห็นเข้าจะต้องตกเป็นเรื่องแน่3วันต่อมา หลัวเฟิงใช้ร่างหลักมนุษย์โลก ปลอมเป็นเด็กหนุ่ม เขายาวสีดำกำลังมุ่งหน้าอย่างระมัดระวัง แต่สภาพจิตใจค่อนข้างผ่อนคลาย และหลังจากเข้ามาในโพรงถ้ำฝั่งซ้าย ในป่าหินภูเขาน้ำแข็งแล้ว ก็ไม่ได้พบเจอกับสภาพที่หวาดเสียวอีกเลย ทุกอย่างเป็นปกติ วันเวลาคล้ายกับตอนที่เริ่มเข้ามาในภูผาสำเนียงมารใหม่ๆ บังเอิญได้เจอนักรบท้องถิ่นบ้าง บางทีก็เจอฝูงอสูรมายาที่แตกฝูง อำนาจคุกคามของสำเนียงมารก็ไม่มากนัก ดูจากตอนนี้แล้ว แถบป่าหินภูเขาน้ำแข็งค่อนข้างพิเศษกว่าที่อื่น หลัวเฟิงทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมา ยิ่งส่วนลึกเข้ามาในป่าหินน้ำแข็ง การจู่โจมของสำเนียงมารที่พบเจอก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนกระทั่งท้ายที่สุดเจอการดูดกลืนและจู่โจมด้วยสังเนียมมารของถ้ำโพรงหนึ่ง พอพ้นจากวิกฤตครั้งนี้แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอันตรายใดๆ โพรงถ้ำนั้นก็คือจุดสิ้นสุด ทำไมถึงรู้สึกว่าโพรงถ้ำนั้นมันต้องมีปริศนาอยู่ ในความคิดของหลัวเฟิงรู้สึกอยู่ตลอด คิดเรื่องอะไรอยู่หรือ คิดถึงโพรงถ้ำที่ดูดกลืนก่อนหน้านี้ที่เจอในป่าหินภูเขาน้ำแข็งหรือ เสียงของปปถาดังขึ้น ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องคิดแน่ ใช่ วิกฤตมันจะมาพร้อมโอกาส อย่างกับดักมรณะที่น่ากลัวแบบนี้ มีวิกฤตชั้นแล้วชั้นเล่า แต่ถ้ารอดไปได้ อาจจะมีผลลัพธ์ที่น่าตกใจก็ได้ปปถาบอก และนี่ก็คือสาเหตุที่มีผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากที่ชอบมาลองฝ่าแดนลับจักรวาล แต่ว่ามนุษย์ต่างก็รู้จักเรียนรู้ จักรวาลมีที่ที่ก่อเกิดขุมทรัพย์มากมายนับไม่ถ้วน แต่ผู้ที่เก่งกาจจำนวนมากกลับดับสูญคนแล้วคนเล่าก่อนที่จะได้ขุมทรัพย์เหล่านั้นปปถาว่าร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอ เวลานี้ยังไม่ย่างเข้าสู่ระดับเจ้าแคว้น อย่าบอกนะว่าเธอคิดจะฝ่ากับดักมรณะแบบนั้น ขนาดอมตะชนก็อาจจะดับสูญได้ สำหรับเธอโอกาสที่จะตายสูงกว่า 99% เว้นซะแต่จะส้มหล่นเข้าจริงๆ หลัวเฟิงได้สติทันที แค่ทางเข้ายังน่ากลัวขนาดนี้ ข้างในเกรงว่าตัวเขาเองจะต้านทานไม่ไหวจริงๆ มีศักยภาพแค่ไหนให้ทำเรื่องราวแค่นั้น ละโมบไม่ได้ ละโมบเมื่อไหร่ก็เหมือนเอาชีวิตน้อยๆไปทิ้ง หลัวเฟิงมองไปยังโพรงถ้ำชั้นน้ำแข็งที่ไม่เห็นสุดปลายทางที่อยู่ด้านหน้านี้ ไอเย็นแทรกซึมเข้าหาร่างกาย จนอดเกิดความรู้สึกเล็กน้อยไม่ได้ เทียบกับดินแดนลับในจักรวาลอันกว้างใหญ่อีกมากมายแล้ว ศักยภาพเพียงน้อยของตนเองอ่อนแอเกินไป ขนาดอมตะชนยังดับสูญคนแล้วคนเล่า ตัวเขาเปรียบเทียบแล้วก็เป็นแค่มดปลวกตัวหนึ่งเท่านั้น พยายามมีแต่จะต้องเป็นสุดยอดนักรบที่แท้จริงเท่านั้น จึงจะสามารถควบคุมชะตาชีวิตของตนเอง ป้องกันคนในครอบครัวและบ้านเกิดของตัวเอง ท่ามกลางจักรวาลที่เต็มไปด้วยยอดฝีมือมากมาย หลัวเฟิงสูดลมหายใจลึก เดินหน้าต่อไป ลึกเข้าไปในโพรงถ้ำที่หลัวเฟิงกำลังเดินอยู่ ผู้เฒ่าร่างผอม สูงราว2 เมตร 60 เซนติเมตร รูปร่างเหมือนกิ่งไผ่ มีเขายาวสีเงินสองข้างบริเวณขมับ ไว้เขาแพะ เขาหน้าเจ้าเล่ห์ ผู้เฒ่าเขาแพะ ผู้นี้กำลังนอนอยู่บนเก้าอี้ที่สลักขึ้นจากก้อนหินในถ้ำ สองตาที่หลับอยู่มีประกายสีทองแลบออกมา ส่งเสียงครางออกจมูกด้วยความสบาย หนักหน่อย หนักขึ้นอีก เด็กหนุ่มชนเผ่าพื้นเมืองสองคน คนหนึ่งนวดขา อีกคนหนึ่งนวดไหล่ให้กับผู้เฒ่า ด้านข้างยังมีเด็กหนุ่มอีก12คนยืนอยู่ บางคนดูเกี้ยงเกา บางคนดูหล่อเหลา บางคนดูสมถะ และบางคนดูห้าวหาญ มีตั้งแต่ระดับจักรวาลจนถึงเจ้าเขต ผู้เฒ่าเขาแพะลืมตา ส่งยิ้มจนตาหลีให้กับเด็กหนุ่มระดับจักรวาลที่นวดขาให้เขา มานี่สิ ท่านผู้เฒ่า เด็กหนุ่มผู้นั้นกลืนน้ำลายลงคอ ท่านผู้เฒ่าบอกให้เธอเข้าไปหา เด็กหนุ่มระดับเจ้าเขตอีกคนที่ยืนอยู่ด้านข้างตวาดใส่ เด็กหนุ่มระดับจักรวาลเดินเข้าไปด้วยใจตุบตุ้มต่อมต่อมผู้เฒ่าเขาแพะหัวเราะฮือฮือยื่นมือแห้งกังของเขาคว้ามือของเด็กหนุ่มเอาไว้ออกเสียงชื่นชมคนหนุ่มก็อย่างนี้แหละเด็กหนุ่มระดับจักรวาลรู้สึกขนลุกไปทั่วร่างหดมือกลับตามสัญชาตญาณน่าสนใจผู้เฒ่าเขาแพะยิ้มเล็กน้อยแฝงพลังแห่งอานุภาพกดดันใส่เด็กหนุ่มคนนี้สภาพราวกับพันธนาการด้วยเชือกทำให้เด็กหนุ่มผู้นั้นขยับไม่ได้ถูกดึงเข้าไปใกล้ฆ่าฉันซะเถอะฆ่าฉันซะดีกว่าเด็กหนุ่มระดับจักรวาลกรีดร้องขึ้นมาจนน้ำตานองหน้าแน่นักหรือถ้าแน่จริงก็ฆ่าตัวตายสิผู้เฒ่าเขาแพะจู่ๆหันหัวกลับมองไปยังโพรงถ้ำที่อยู่ห่างออกไปเห็นเด็กหนุ่มเขาโค้งสีดำกำลังเดินเข้ามาและชะงักเท้าเมื่อเห็นทั้งสองห่างกันประมาณ100 กิโลเมตรเวลานี้ต่างก็มองเห็นอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนโอ้แหมแหมเด็กน้อยระดับจักรวาลขั้นเก้าอีกคนดูจากแววตาความระมัดระวังความตั้งใจและความมุ่งมั่นไม่เห็นวี่แววความหวาดหวั่นแม้แต่น้อยนับเป็นของดีฉันชอบนักผู้เฒ่าเขาแพะยิ้มเล็กน้อยคามุยเธอไปจับตัวมันมาให้หน่อยครับอาจารย์ชายระดับเจ้าเขตขั้นเก้าที่มีศักยภาพสูงสุดที่อยู่ด้านข้างขานรับด้วยความนอบน้อมก่อนกายสภาพเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปหาหลัวเฟิงมองเห็นผู้เฒ่าเขาแพะร่างผอมแต่ไกลโดยเฉพาะกลิ่นอายของอีกฝ่ายที่ตั้งใจแผ่ออกมารู้สึกถึงความผิดปกติเป็นยอดฝีมือระดับเจ้าแคว้นคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าแคว้นขั้น6ถึงขั้น7หนีหลัวเฟิงหันหลังหนีทันทีคนที่ท่านผู้เฒ่าสนใจอย่าคิดหนีซะให้ยากชายเขาโค้งสีเงินท่าล่างราวสายฟ้าไล่ตามประชิดมาเจ้าหนูน้อยไม่ต้องกลัวไปท่านผู้เฒ่าไม่สังหารนายหรอกมีแต่จะเอ็นดูหลัวเฟิงได้ยินถึงกับหน้าเปลี่ยนสีขนลุกซู่บ้าเอ๋ยเจอพวกนิยมไม้ป่าเดียวกันเข้าแล้วในจักรวาลมีเผ่าพันธุ์เป็นร้อยล้านพวกที่นิยมเพศเดียวกันมีมากแต่อัตราส่วนของธรรมเนียมเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นรักต่างเพศยังคงเป็นธรรมเนียมหลักส่วนพวกรักชอบเพศเดียวกันถึงแม้หลัวเฟิงจะไม่เล่นด้วยแต่ก็ไม่ถึงกับไปคัดค้านขัดขวางเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าเวลานี้กลับเป็นฝ่ายที่โดนตอแยเข้าแล้วจะไม่ให้รู้สึกกระอักกระอ่วนได้อย่างไงฮ่าฮ่าฮ่าหลัวเฟิงคงไม่นึกสินะว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เข้าปะถาว่าเจ้าเฒ่าตัณหากลับนั้นหลัวเฟิงกลด่าในใจ เห็นเด็กหนุ่มระดับจักรวาลที่อยู่ด้านข้างของเขาคาดว่าคงถูกบังคับจับตัวเอาไว้นึกแล้วอยากจะอ้วกฟิวชายเขาโค้งสีเงินระดับเจ้าเขตขั้นเก้าด้านหลังไล่ตามติดมาจากระยะห่างแรกเริ่มมากกว่า100 กิโลเมตรหนึ่งหนีหนึ่งไล่เพียงพริบตาก็ห่างออกไปถึง1,000 กิโลเมตรอย่าขัดขืนเลยหาไม่แล้วเกิดฉันพลั้งเผลอทำให้เธอบาดเจ็บท่านผู้เฒ่าจะปวดใจเอาชายเขาโค้งสีเงินกระพริบทีเดียวก็พุ่งมาด้านหน้าของหลัวเฟิงไปตายซะสองตาหลัวเฟิงสาดประกายเย็นชาขวับมีการสับเปลี่ยนร่างกลายเป็นร่างแยกเผ่ามารสังหารในรูปลักษณ์เดิมของหลัวเฟิงเพราะเรื่องนี้ทำเอาหลัวเฟิงสยองจนขนลุกจึงขี้เกียจจัดการด้วยร่างหลักมนุษย์โลกถึงร่างหลักมนุษย์โลกจะอาศัยเถาวัลย์เสียดฟ้าสามารถสังหารเจ้าเขตขั้นเก้าแต่เชื่อว่าจะต้องสิ้นเปลืองเวลายุ่งยากกว่าพอเปลี่ยนเป็นร่างแยกเผ่ามารสังหารมันก็สะดวกขึ้นมากฟิวร่างมายาเงาล้ำลึกหลัวเฟิงกระพริบทีเดียวก็ไปอยู่ด้านหลังของชายเขาโค้งสีเงินแสงดาบวาบขึ้นฉับดาบศึกกรีดผ่านบริเวณลิ้นปี่ของชายเขาโค้งสีเงินแทรกผ่านร่องรอยต่อของเกาะลบอานุภาพดาบอันรุนแรงทำลายแกนผลึกชีวิตโดยตรงชายเขาโค้งสีเงินเหลือกตานี่มันคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอลับหายจากสายตาจากนั้นตัวเองกลับถูกสังหารแถมยังอยู่ในสภาพที่ไม่อาจตอบโต้เห็นแล้วอยากจะอาเจียนหลัวเฟิงเหลือกมองศพนี้ทีเดียวก่อนกระพริบหายหนีไปไกลผู้เฒ่าเขาแพะยังคงนอนอยู่ที่เดิมขมวดคิ้วเอ๊ะคามุยทำไมถึงยังไม่กลับมาอาจารย์เจ้าเด็กน้อยระดับจักรวาลคนนั้นคงไม่ยอมศิษย์พี่เลยต้องออกแรงหน่อยมั้งเด็กหนุ่มระดับเจ้าเขตอีกคนบอกเฮ้อผู้เฒ่าแคนเสียงต่ำก่อนแผ่พลังแห่งอานุภาพออกไปเรื่อยๆแค่พริบตาก็ไปถึงศพของชายเขาโค้งสีเงินตูมผู้เฒ่าเขาแพะถลึงตาด้วยความโกรธสะบัดมืออย่างแรงเด็กหนุ่มระดับจักรวาลที่ตกเป็นทาสที่อยู่ด้านข้างบังเกิดเสียงระเบิดร่างแตกกระจายเป็นเศษเนื้อเศษกระดูกพาเอาคนอื่นกระโดดหลบด้วยความตกใจคามุยของฉันใครฆ่าเธอฉันจะเชือดมันซะผู้เฒ่าเขาแพะคำรามลั่นกลายเป็นลำแสงพุ่งออกไปในพริบตาพร้อมทั้งแผ่พลังแห่งเอกภพออกไปอย่างบ้าคลั่งแต่หลัวเฟิงเผ่ามารสังหารว่องไวขนาดไหนหนีพ้นไปจากถ้ำโพงนี้นานแล้วผู้เฒ่าเขาแพะไหนเลยจะหาพบหลัวเฟิงหนีอึดใจเดียวเป็นล้านกิโลเมตรผ่านอุโมงค์โพงถ้ำ7แห่งถึงได้หยุดลงเรื่องแบบนี้เคยได้ยินและเคยเห็นมาก่อนแต่การตกเป็นเป้าหมายของยอดฝีมือลักเพศแถมยังจับฉันด้วยนึกแล้วยังสยองไม่หายหลัวเฟิงหันกลับไปมองศักยภาพของฉันในตอนนี้ไม่พอ ถ้าจะไปใช้ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองถ้ำโพงนี้มันก็กว้างแค่10กว่ากิโลเมตรร่างของอสูรยักษ์เขาทองใหญ่โตน่าแตกตื่นขนาดนั้นเรียกว่าไม่มีที่ให้ขยับเลยช่างมันเถอะหลัวเฟิงได้แต่ส่ายหน้าขี้เกียจคิดต่อหากศักยภาพเพียงพอแล้วมาเจอคนที่จะจับเขาไปเป็นทาสแบบนี้คงตบทีเดียวให้ตายคามือไปแล้วครึ่งวันต่อมาหลัวเฟิงนั่งพักผ่อนอยู่บนพื้นชั้นน้ำแข็งแบ่งสมาธิบางส่วนเชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลองพบปะสังสรรค์กับสวินซินและเด็กๆกลุ่มใหญ่หลังจากฝึกฝนในนครอลหม่านมา30ปีเศษเทียบเท่า100ปีในจักรวาลดั้งเดิมบวกกับพิภพทานโลหิตอีก80ปีทำให้เวลานี้สกุลของหลัวเฟิงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงหลัวเฟิง 19.2 กิโลเมตรด้านหน้ามีผู้ชายระดับเจ้าเขตขั้นเก้ากำลังเดินหน้าอยู่เสียงของปปถาดังขึ้นหลัวเฟิงรีบเก็บจิตสำนึกที่แยกออกมากลับคืนเงยหน้ามองไปข้างหน้าไม่นานด้านหน้าก็ปรากฏเงาผู้ชายระดับเจ้าเขตขั้นเก้าคนหนึ่งมันมีร่างเตี้ยล่ำสันและเขาโค้งสีดำคู่หนึ่งเจ้าเขตขั้นเก้าอีกแล้วหลัวเฟิงส่ายหน้าเอ๊ะชายร่างเตี้ยที่ห่างออกไป10กว่ากิโลเมตรพอเห็นหลัวเฟิงแววตาคล้ายปรากฏแววดุดันฉายออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่567ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับขอบคุณมากครับ